สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำลายโครเชต์นะคะ จะเป็นลายนี้นะคะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เราจะถักโซ่ เราจะขึ้นโซ่สามสิบนะคะ เริ่มเลยนะคะ เริ่มจากสีเขียวก่อนนะคะ ค่ะ เราขึ้นโซ่สามสิบนะคะ ค่ะ ทำไปเรื่อยๆ ค่ะ พอเราทำได้สามสิบห่วงแล้วนะคะ อ่า นับใหม่ก็ได้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ อ่า เราก็ได้สามสิบห่วงใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็ขึ้นเพิ่มอีกห่วงหนึ่งนะคะ เป็นสามสิบเอ็ดใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปก็คือเราก็จะถักธรรมดานะคะ อ่า ก็คือปักลงไปนะคะ ในห่วงที่สามสิบนะคะ อ่า ห่วงที่สามสิบเราก็ปักลงไปนะคะ แล้วก็เกี่ยวเชือกขึ้นมา ค่ะ แบบนี้นะคะ อันที่ห่วงที่ยี่สิบเก้าเราก็ปักลงไปนะคะ แล้วก็เกี่ยวเอาเชือกขึ้น แล้วก็พันเชือกอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้นะคะ ค่ะ ทำไปจนสุดแถวนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นแถวแรกนะคะ แถวแรกเราถักมาจนสุดแถวแล้วนะคะ อ่า ต่อไปให้เราเพิ่มห่วงมาห่วงหนึ่งนะคะ ถักโซ่มาหนึ่งโซ่นะคะ อ่า แล้วก็ พลิกกลับมาด้านหลังนะคะ แล้วก็ถักธรรมดาไปอีกหนึ่งแถวนะคะ เราจำเป็นจะต้องถักธรรมดาเนี่ยไปอีก ห้าแถวนะคะ ก็คือรวมทั้งหมดหกแถวนะคะ อันนี้จะเป็นแถวที่สอง อ่า ปักลงไปนะคะ ดึงขึ้น อ่า เหมือนเดิมค่ะ ถักธรรมดา ค่ะ ถักธรรมดาจนสุดแถว นะคะ แถวที่สองเราถักสุดแถวแล้วนะคะ อ่า อันนี้เป็นแถวที่สองนะคะ สุดแถว เราก็เพิ่มอีกหนึ่งห่วง ค่ะ แล้วก็พลิกกลับมา เริ่มแถวที่สามเหมือนเดิมค่ะ ถักธรรมดา ปักลงไป ค่ะ ถักไปจนสุดแถวนะคะ แถวที่สาม แถวที่สามถักสุดแถวแล้ว ต่อไปก็ขึ้นอีกหนึ่งโซ่ ค่ะ แล้วก็พลิกกลับมา เริ่มแถวที่สี่เหมือนเดิมค่ะ ถักเหมือนเดิม ค่ะ จนไปสุดแถวเลยนะคะ แถวที่สี่ แถวที่สี่มาสุดแถวนะคะ เราก็ถักโซ่เพิ่มอีกหนึ่งโซ่ ค่ะ แล้วก็พลิกกลับมา เริ่มแถวที่ห้า ถักธรรมดา จนสุดแถวเลย จบแถวห้านะคะ เราก็เพิ่มห่วงอีกหนึ่งห่วง แล้วก็ถักธรรมดาเหมือนเดิมค่ะ ถักธรรมดา จนสุดแถวแถวที่หกนะคะ ถ้าเราจบแถวที่หกแล้ว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีนะคะ ก็คือจะเอาเป็นสีชมพูมาแทนนะคะ อันนี้จะเป็นแถวที่หก ถักธรรมดาไปก่อนนะคะ จนสุดแถวเลย ค่ะ เราถักมาจนสุดแถวหกแล้วนะคะ อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ จากนั้นให้เราจับไว้ตรงนี้ค่ะ จับ จับตรงนี้ไว้นะคะ อ่า แล้วก็ปล่อย ดึง ค่ะ เราจะตัด แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสีชมพู เราต่อสีชมพูเรียบร้อยนะคะ นี่จะเป็นสิ้นสุดของแถวที่หก อ่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้คือสิ้นสุดตรงนี้ใช่ไหมคะ เหมือนเดิมนะคะ สิ้นสุดตรงนี้ แล้วก็ต่อไปเราก็ขึ้นโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็พลิกกลับมา แล้วก็เราก็จะถักธรรมดาตรงนี้ค่ะ นี่เป็นแถวที่เจ็ดนะคะ อ่า แล้วก็รวบทั้งสองเส้นแบบนี้นะคะ ต่อไปแถวที่หนึ่ง อ่ะ สีชมพูแถวที่หนึ่งนะคะ ต่อไปก็คือเราจะปักลงตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแถวที่หนึ่งนะคะ แถวที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งนะคะ แถวที่สอง เราก็ปักลงไป แล้วก็เกี่ยวเอาเชือกขึ้น เกี่ยวเอาเชือกขึ้นนะคะ แล้วก็รวบทั้งสองเส้น แบบนี้นะคะ อ่า แถวที่สองต่อไป อ่ะ แถวที่สามต่อ เกี่ยวเอาเชือกขึ้น รวบสองเส้น อ่า แถวที่สี่ รวบขึ้น อ่า ไปแถวที่ห้า ก็ปักลงตรงนี้นะคะ แล้วก็รวบ อ่า ค่ะ เราก็จะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ มันจะเรียงกันลงมานะคะ เรียงกันห้าเส้นนะคะ จากนั้นก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ ก็คือช่องต่อไปนะคะ อันนี้ห้าใช่ไหมคะ หนึ่ง แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่ อันนี้เป็นของแถวที่ห้านะคะ ต่อไปเราจะเริ่มแถวที่หก ก็คือปักลงตรงนี้นะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ แถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่ แถวที่ห้า แถวสุดท้าย เหมือนกันเลยนะคะ เราจะทำจนสุดแถวนะคะ ถ้าเราทำจนสุดแถวแล้วนะคะ เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนกันเลยแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเริ่มด้วยสีชมพูนะคะ เมื่อเราทำสีชมพูมาสุดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มถักสีชมพูต่อนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะคะเราทำมาจนสุดแถวนะคะ อันนี้คือเป็นแถวที่แถวที่ห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อ่า ต่อไปเราก็ขึ้นโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็พลิกกลับมาด้านหลัง เริ่มแถวนะคะ ก็คือถักธรรมดานะคะ อ่า ถัก ถักธรรมดาจนไปสุดแถวเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ถักจนไปสุดแถวนะคะ สีชมพู นะคะ สีชมพูเราจะถัก อีกห้าแถวนะคะ รวมกับแถวนี้นะคะ แถวนี้ถือว่าเป็นแถวที่หนึ่งนะคะ ของสีชมพูนะคะ แถวที่หนึ่งนะคะ เราจะถักทั้งหมดห้าแถวนะคะ แถวที่หกเราก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็นสีเขียวนะคะ หรือสีอะไรก็ได้นะคะ อ่า แล้วก็วิธีการถักต่อไปก็คือจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือว่าจะถัก อีกห้าแถวนะคะ แถวที่หกก็เปลี่ยนสี อ่า จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถักสีชม อ่า ถักสีชมพูแถวที่หนึ่งจนสุดแถว อ่า ทำเหมือนเดิม ขึ้นโซ่หนึ่ง แล้วก็พลิกกลับมา แล้วก็เริ่มถักแถวที่สองต่อ ค่ะ แถวที่สองถักไปเรื่อยๆ สุดแถวที่สอง เราก็ขึ้นโซ่อีกหนึ่ง แล้วก็มาถักแถวที่สามต่อ ค่ะ ถักไปเรื่อยๆจนสุดแถว ค่ะ ขึ้นโซ่หนึ่ง พลิกกลับมา แถวที่สี่ต่อ ค่ะ จนไปสุดแถวเลย อ่า แถวที่สี่ ขึ้นโซ่หนึ่ง พลิกกลับมา แล้วก็ถักแถวห้า ปกติ ค่ะ จนสุดแถว ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำแบบนี้แล้วนะคะ ก็คือว่าขึ้นโซ่หนึ่ง อ่า แล้วก็พลิกกลับมา ค่ะ แล้วก็เริ่มทำเหมือนกับสีชมพูนี้นะคะ ก็คือโซ่แรกนะคะ ถักธรรมดา อ่าโซ่ที่สอง นะคะ ตรงนี้นะคะ นี่เป็นของแถวแรกนะคะ นี่จะเป็นของแถวสอง อ่า แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ ตรงนี้จะเป็นแถวสาม ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้จะเป็นแถวสี่ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นแถวห้า ค่ะ ก็จะเหมือนกันเลยนะคะ อ่า ค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ ค่ะ เมื่อกี้นะคะ เราเริ่มต้นใช่ไหมคะ เราขึ้น แถวก็คือว่าเราขึ้นหกแถวใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็แถวที่เจ็ดเราเปลี่ยนสีใช่ไหมคะ อันนี้คือสีเขียวเนาะ ต่อไปสีชมพูก็คือว่า เราขึ้นห้าแถว ใช่ไหมคะ แล้วแถวที่หกเราก็จะเปลี่ยนสีก็จะกลายเป็นสีเขียวนะคะ ถ้าเราอยากให้มันเป็นตัว V แบบนี้นะคะ มัน มันไม่ต้องพันกันแบบนี้นะคะ อ่า ให้เราทำแบบนี้ อืม อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่า จากโซ่ที่สอง ค่ะ เราก็กดลงไปนะคะ แล้วก็เกี่ยวขึ้นมา อ่า กดลงไป เกี่ยวขึ้นมานะคะ แล้วก็ให้มันเป็น V แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จับไว้ แล้วก็มาแทงข้างบนแบบนี้นะคะ อ่า มันก็จะได้มาเป็นตัว V แบบนี้นะคะ อ่า กด กดเอาไว้ ค่ะ อ่า ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ อ่า จนงานชิ้นงานออกมาจะเป็นแบบนี้ นะคะ อืม ค่ะ อันนี้คือเป็นจุดสิ้นสุดของงานนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ